ผู้ชายคนนี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดีๆ เกิดอะไรขึ้น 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 ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ ผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดีๆ ไปแวะดื่มจนเมา ก็เลยเป็นแบบนี้ ไม่ดีเลยนะ แต่ถ้าผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกปลอดภัยไม่แวะดื่มที่ไหนก็กลับถึงบ้านปลอดภัยดี
ดูดิดี ดูดิดี ดูดิดูดิดี